คำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 14 ของเดือนมกราคม ปี 2567 ผ่านเข้ามา 14 วันแล้วในปีใหม่ ใครจะต้อนรับหรือไม่ต้อนรับ วันเดือนปีก็ผ่านไป ไม่เคยรอใคร ไม่เคยรอว่าโอ้เดี๋ยวคนนี้นอน วันเดือนอย่าเพิ่งผ่านไป ไม่มี นอนก็เดือนเดือนก็ผ่านไป จะทำงานวันเดือนก็ผ่านไป จะปฏิบัติธรรมวันเดือนก็ผ่านไป หรือจะทำอะไรอยู่ก็ตามวันเดือนปีก็ผ่านไป นะไปตามเวลานั่นแหละ อันเรือเมล์และรถไฟมิได้ รอใครนะเขาก็ไปตามเวลาเมื่อ มีตารางเวลา เท่านี้ ออกเท่านี้มาเขาก็ไปตาม ตารางเวลานั้น เหมือนเครื่องบินเหมือนรถไฟเหมือนอะไรอื่นๆ ที่เขาไปตามเวลา กาลเวลาก็เหมือนกันวันเดือนปีเขาก็ไปตามเวลา ไม่ได้มารอใครว่าเดี๋ยวคนนี้ยังป่วยอยู่อย่าเพิ่งไป ไม่มีนะก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนี้นะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ 7 วันนี้เรามาศึกษาเหตุ ของความเสื่อมทรัพย์ ทำไมทรัพย์ที่หามาได้จึงเก็บไม่อยู่จึงเสื่อมสูญไป ทั้งที่ ทรัพย์ก็ได้มามากมายแต่ว่าทำไมถึงหมดไปสิ้นไป เรามาศึกษาประเด็นนี้กัน พระองค์ทรงตรัสว่า ตรัสกับพราหมณ์ชื่อว่าพยัคฆปัชชะ พยัคฆปัชชะปากทางแห่งความเสื่อมสี่ประการของโภคทรัพย์ ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วมีอยู่ นะความเสื่อมสี่อย่างนั้นคือ 1. ความเป็นนักเลงผู้หญิง 2. เป็นนักเลงสุรา 3. เป็นนักเลงการพนัน 4. มีมิตรชั่วเป็น คบมิตรชั่วนะ หรือว่าคบสหายเพื่อนฝูง เลวทรามนะ พระองค์ทรงตรัสว่า ทางสี่ทางนี้เป็นทางแห่งความเสื่อมทรัพย์ มันเป็นไปได้นะแล้วรับรองว่า ต่อให้ร่ำรวยขนาดไหนเมื่อไปคบคนสี่กลุ่มนี้แล้ว จนอย่างเดียว นะพระองค์ทรงเปรียบเทียบเหมือนอ่างน้ำอ่ะ เหมือนทางน้ำอ่ะน้ำในบึงในหนองใหญ่เนี่ย มันมีประตูน้ำอยู่4ประตูนะ พอถึงหน้าฝน นะเขาก็เปิดประตูออกหมดไม่ปิดประตูน้ำฝนตกลงมาเท่าไหร่น้ำก็ไม่เต็ม นะ แต่ตรงกันข้าม มี4ประตูนี้ปิดประตูเสื่อมทั้ง4ประตู ฝนตกลงมาน้ำก็ต้องเต็มเต็มสระเต็มโอ่งเต็ม ไหแน่นอนนะ อันนี้พระองค์ทรงเปรียบเทียบนะ ฉะนั้นทำไมหลักการที่พระองค์ทรงตรัสว่า ไม่ให้เป็นนักเลงผู้หญิง นักเลงผู้หญิงก็คือผู้ชายที่ชอบเจ้าชู้ ชอบไปหากิ๊กหากักมีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรอย่างเงี้ย ในกลุ่มนี้แหละเขาก็จะถูกดูดเงินไป บำเรอกามทางนี้นะ หรือเป็นนักเลงสุราเขาก็จะชวนไปกินเหล้าไปกินสุรา ไม่ทำการทำงาน เล่นการพนันก็จะไปเล่นถั่วเล่นโปเล่นหวยเล่นใต้ดิน นะ แล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนฝูงที่เลวทรามเขาก็ชวนไปทำอย่างนี้แหละไปทำสิ่งที่ไม่ดีนี่แหละ ไปกินเหล้าไปฆ่าเขาไปประพฤติผิดในกามไปลักเขาไปทำสิ่งที่ไม่ดี เหตุทั้ง4ประการนี้เป็นเรื่องของความเสื่อม นะ โดยเฉพาะอย่างข้อสุราเนี่ยเสื่อม พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นทางเสื่อมเสื่อมสติปัญญา เสื่อมทรัพย์นะเสื่อมชื่อเสียงเกียรติยศ แล้วสุขภาพก็เสื่อม นะผู้ที่ดื่มสุราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้โทษของเขาก็คือ พระเจ้าว่านักเลงสุราเนี่ย โทษ ในความเป็นมนุษย์อย่างเบาที่สุดก็คือเป็นบ้า ปัญญาอ่อนนะ อามาก็เห็นคนดื่มสุรามามากๆพอ เริ่มแก่ตัวแล้วเนี่ยก็วิตกกังวล อยู่กับความคิดบ้างวิตกกังวลเกี่ยวกับโรคภัยบ้าง วิตกกังวลกับการที่ไปทำการทำงานไม่ได้เพราะว่าดื่มสุราเมาแล้วก็ ไปไหนไม่ได้เมา นะ นั่งอยู่นั่นแหละนอนอยู่นั่นแหละนะ พอทำอย่างนี้บ่อยๆหลายๆเดือนหลายๆปีทรัพย์ก็ไม่มี ทรัพย์ไม่มีก็คนที่รักก็จะหนีแล้วถ้ามีแม่บ้านมีเมียอยู่ก็เมียก็จะทิ้ง ก็จะอยู่คนเดียวนะอยู่กับใครไม่ได้เพราะอยู่กับเหล้าอยู่กับขวด นะในที่สุดก็จะป่วยเป็นโรค ตับโรคไตโรคกระเพาะนะในที่สุดก็ตายแบบทรมานอย่างเงี้ย อันนี้เราจะเห็นความเสื่อม เช่นการพนันก็เหมือนกัน การพนันนี่ไม่ว่าจะเป็นเล่นหวยรัฐบาลเล่น ใต้ดินเล่นบนดินเล่นอะไรก็ตาม ก็เป็นทางเสื่อมทรัพย์หมดเลย ต่อให้มีเงินมากเท่าไหร่ทรัพย์ก็จะหายไปหมด อันนี้พระเจ้าทรงตรัสเรื่องนี้ เพื่อให้เราทั้งหลายได้เข้าใจว่าต้องบริหารทรัพย์ให้ดี แบ่งให้ได้4ส่วนนะหนึ่งเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูมารดาบิดา เลี้ยงดู <coughs> ญาติสนิทมิตรสหายนะ แล้วก็ได้มีโอกาสเลี้ยงดูแก่สมณพราหมณ์ ให้สม่ำเสมอ แล้วก็สำรวจดูตลอดเลยว่า ทรัพย์ที่เราได้มากับรายจ่ายเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่า ให้มีหลักว่า เราจะต้องจ่ายน้อยกว่ารายรับ ไม่ใช่จ่ายมากกว่ารายรับ มีรายรับเท่านี้แต่จ่ายมากเท่านี้นะพระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดก็ตามเมื่อบริหารทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์ น้อยกว่า รายได้ เขาก็จะมีทรัพย์เหลือ แต่ถ้าเขาจ่ายทรัพย์มากกว่า รายได้เขาก็จะขาดแคลน นะ ขาดแคลนจะจนแล้วก็เป็นหนี้เขา เมื่อเป็นหนี้ก็ต้องไปกู้เขาเมื่อไปกู้เขาก็ต้องเสียดอกเบี้ย เมื่อเสียดอกเบี้ยแล้วเขาก็ต้องตามทวง ด้านนักเข้าก็ถูกยึดบ้านยึดที่ยึดอะไรต่างๆมากมาย อันนี้เป็นผลพ่วงมาจากการไปกู้หนี้ จากการที่บริโภคกาม คืออยู่ครองเรือนนะ กามก็คือกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะมันมีห้าตัวนี้ ทำให้ต้องไปกู้หนี้ต้องไปเป็นหนี้อย่างเงี้ย <coughs> ในพุทธศาสนานั้นสอนไว้เป็นเรื่องที่ดีมาก ให้เราทั้งหลาย ละขาดทางเสื่อมสี่ทางนี้ให้ได้ นักเลงผู้หญิงนักเลงสุรานักเลงเล่นการพนันเนี่ย มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่เลวอย่าไปทำอย่าไปคบ ถ้าเราทำได้นะเราก็ตั้งอยู่ในฐานะที่ หนึ่งเป็นผู้ขยันหา นะขยันหาเมื่อหามาได้แล้วก็ <coughs> รู้จักเก็บ นะรู้จักเก็บ พระเจ้าว่าเมื่อ ไม่เป็นนักเลงผู้หญิงไม่เป็นนักเลงการพนันไม่เป็นนักเลงสุราไม่คบ เพื่อน คบแต่เพื่อนดีงามแล้วพระพุทธเจ้าว่าเขาก็จะได้ประโยชน์สุขทั้งเกื้อกูลปัจจุบันนะ ในทิฏฐธรรมนี้นะ เพราะฉะนั้น <coughs> พระเจ้าก็บอกว่านี่แหละทางที่เป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมและได้ประโยชน์สุข แก่คฤหัสถ์หรือผู้ที่อยู่ครองเรือน ทำสี่ประการคือศรัทธาสัมปทา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลสัมปทาเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลจาคะสัมปทาเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยการบริจาค ปัญญาสัมปทาเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ธรรมสี่ประการนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความสมปรารถนา ถ้าผู้ใดมีธรรมสี่ประการนี้จะปรารถนาอะไรในความเป็นมนุษย์เทวดา ความเป็นผู้มีโภคทรัพย์ก็จะไม่ยากเลย อย่างศรัทธาสัมปทาเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อใคร ไปเชื่องูหรือเชื่อพญานาคหรือเชื่อใคร อย่างเชื่องูก็สร้างงูสร้างพญานาคไว้ เอาน้ำไปไว้เอาดอกไม้ไปบูชา ขอให้งูพญานาคผู้มีฤทธิ์จงบันดาลทรัพย์สมบัติให้ อันนั้นก็ว่าไป แต่ว่าถ้ามันได้สำเร็จทุกคนนะใครจะเอา ทรัพย์สมบัติที่ไปขอแล้วเอาไปไว้ที่ไหนนะ อิทธิฤทธิ์ของพญานาคมีงูก็ มันก็ไม่ใช่ว่าจะให้ได้ทุกคนนะ แต่ทุกคนที่ได้ก็ไม่ใช่ว่าได้เพราะพญานาคหรืองูแต่เป็นเพราะ ตัวเองด้วย แต่มันจะไปเกี่ยวข้องกับการพนัน ให้ไปเล่นหวยเล่นแชร์เล่นเลขเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกี่ยวข้องในเรื่องอย่างนี้มันก็เข้าอยู่อบายมุขคือความเสื่อมอยู่ดีอย่างเงี้ย อันนี้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็คือเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และธรรมะของพระพุทธเจ้าที่มาสอนให้กับเรา ประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ นะ สอนด้วยเหตุแห่งทุกข์เลยเอาประเด็นแรกเลย ทิ้งตุ้มไปเลยว่าเรื่องทุกข์ก่อนเลย ถ้าคนรู้จักทุกข์ โดยบริบทของทุกข์ทุกจรทุกจางทุกข์ มาแบบเป็นขณะทุกแบบ อะไรประจำ ทุกแบบ ถาวรอะไรก็ว่าไป ในเรื่องของทุกข์เนี่ย ทุกข์ที่มันมาประจำเราเนี่ยทุกข์กินทุกข์ถ่ายเนี่ยมันประจำอยู่แล้ว ทุกข์เพราะเจ็บป่วยอันนี้ก็จรมา ใช่ไหมฮะ ทุกข์เพราะร้อนเพราะหิวเพราะกระหายนี่มันก็จรมา มันหนีไม่ได้หรอกมันต้องมีของมันโดยธรรมชาติของการเกิด จากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีอย่างเงี้ย อันนี้เข้าใจเรื่องทุกข์เรื่องเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับของทุกข์และหนทางดับไม่เหลือของทุกข์อย่างเงี้ย คราวนี้มีศรัทธาอย่างนี้แล้วก็หัดมีศีล ตั้งใจสมาทานศีล5ข้อ ทำให้ได้ข้อหนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ข้อ2เว้นจากการลักทรัพย์มันเป็นของผู้อื่นนะ ข้อที่3เว้นจากการประพฤติ ของลักของชอบของคนอื่น ข้อที่4เว้นจากการพูดเท็จข้อที่5ห้ามเว้นจากการดื่มน้ำเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้เรียกว่ามีศีลนะ สีเลนะสุขติงยันติจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทา ผู้ที่อยากมีโภคทรัพย์มากก็ต้องสมาทานศีลอย่างเงี้ย นี่ข้อต่อมาคือจาคะรู้จักสละรู้จักปล่อยรู้จักบริจาค นะ เรียกจาคะสัมปทา รู้จักการขอแล้วก็แบ่งปันอย่างเงี้ยยินดีในการบริจาค ส่วนปัญญาสัมปทาแปลว่าผู้มีปัญญาเห็นรอบในขันธ์ทั้งห้า คือเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ไม่เที่ยง ยึดถืออะไรไม่ได้ กับรูปคือกายที่ว่าเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเรา อย่างเมื่อวานเขาจัดวันเด็กไป เราก็จะเห็นเด็กแต่ละยุคแต่ละยุค ยุคเรายุคเดี๋ยวนี้ ก็ไม่เหมือนกันการแต่งตัวก็ไม่เหมือนกัน การเต้นการแสดงก็ไม่เหมือนกันนะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <coughs> ถึงเราจะเห็นเด็ก เขาเรียกเทวทูตเห็นเด็กเราก็เคยเป็นเด็กมาแต่ว่าเด็กก็ตายจากเราไปแล้ว เราเห็นคนเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็เคยเป็นหนุ่มเป็นสาว แต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตายจากเราไปแล้ว เราเห็นเขาเป็นพ่อเป็นแม่อุ้มลูกกอดลูก เราก็เคยเป็นพ่อเป็นแม่แต่ว่าตอนนี้ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็หายจากเราไปแล้ว มาอยู่ความเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย และอีกหน่อยเราก็จะหายจากความเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายก็เป็นไปอย่างนี้นะฮะ อันนี้ให้ยึดมั่นให้เห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ ปัญญาแปลว่าการรู้รอบ ในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยพุทธเจ้าใช้คำว่าเป็นปัญญาสัมปทา คือรู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็ถ้ามันเป็นตัวตนของเราเราก็ต้องบังคับได้สั่งได้ เอาผมอย่างงอกหนังอย่าเหี่ยว ตาอย่าพร่ามัวอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย ใครจะมีอำนาจสั่งตัวเองได้ พระพุทธเจ้าทรงยกตัวอย่างพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็น ระดับประธานาธิบดีพระราชา ราชาระดับประธานาธิบดี มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ เหมือน ปัจจุบันใช่ไหมที่สหรัฐอเมริกา เขามีประธานาธิบดีที่ยิ่งใหญ่ มีอำนาจช่วยใครทำล้างใครไล่ใครในประเทศใครได้หมด แต่ว่าไม่สามารถใช้อำนาจอันยิ่งใหญ่นั้น มาสั่งพระองค์ว่าขอตัวพระองค์นั้นอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย นะ อย่าเจ็บอย่าป่วยได้เลย อำนาจนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมาสั่งตัวเองใช่ไหมฮะ แต่สั่งได้แต่การปกครองอย่างเงี้ย อันพระเจ้าทรงยกตัวอย่างนี้เราก็เห็นตามความเป็นจริงว่าจริง กายนี้ก็เป็นเรื่องของกายจิตนี้ก็เป็นเรื่องของจิต กายกับจิตที่มารวมอาศัยกันอยู่ เพราะมันมีเหตุ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปกับวิญญาณอาศัยกัน ถ้าวิญญาณดับนามรูปก็ดับนามรูปดับวิญญาณก็ดับ จบเลยไปไหนไม่ได้ตายถูกทิ้งอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในขั้นปัญญานะ ผู้มีปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นผู้มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า แล้วก็ถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยการคิดบริจาค การบริจาค ทานเนี่ยเป็นการละความตระหนี่ซึ่งเป็นมลทิน สำหรับผู้อยู่ครองเรือนอย่างเงี้ย ส่วนผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาก็จะเป็นอย่างที่กล่าวมานี่แหละ เมื่อเขาถึงพร้อมด้วยปัญญาแล้ว เขาก็จะเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และ <coughs> ก็ปฏิบัติให้ถึง วิชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง นะเป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครู ผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนก ธรรมสั่งสอนสัตว์ นี่คือ หน้าที่ของพระพุทธเจ้านะมี9ข้อด้วยกัน ถ้าอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธานะ ศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธเจ้า ส่วนศีลก็คือเว้นจากข้อ1 2 3 4 5ที่กล่าวมานะ ส่วนจาคะอันนี้เรื่องสำคัญนะพระองค์ทรงตรัสว่า ควร กุลบุตรนี้ต้องหัด มีใจปราศจากความตนี อันเป็นมลทินผู้อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่ม เป็นปกติยินดีแล้วในการสละควรแก่การขอ ยินดีแล้วในการจำแนกแจกทาน อันนี้เรียกว่า จาคะนะ ก็แจกทานให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนกับฝูง กับ คนแก่คน ยากจนไปจนถึงแก่พระสมณะอย่างนี้เป็นต้นนะ ส่วนในด้านระดับปัญญาพระองค์ก็ทรงตรัสเรื่องถึง การเห็นการเกิดดับ นะเกิดดับของนามกับรูปนะ เกิดดับของข้าศึกที่มันมา กุ้มรุมจิตใจ อย่างเช่นจิตที่พ้นจาก กามคุณห้า นะพ้นจากกามคุณห้าก็คือมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย ขณะที่นั่งเข้าฌานนี่สิ่งเหล่านี้จะหลุดพ้นไป ก็ได้ปฐมฌานอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าเห็นสัจจะถึงแม้ว่า จะเห็นอะไรต่อไปเห็นการเกิดดับอย่างเช่น พระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อนั่งสมาธิให้มีสติอยู่กับลมหายใจ เราจะเห็นว่า วิญญาณคือตัวรู้แจ้งนี้ ไปรู้แจ้งที่รูป รูปคือลมหายใจ แต่สักระยะหนึ่ง มันก็จะหลุดจากรูป ก็อาจจะไปอยู่ที่เวทนา คืออารมณ์สุขทุกข์หรือเฉยๆ หรือหลุดจากเวทนาก็จะไปอยู่ที่สัญญาความจำได้หมายรู้ หรือหลุดจากสัญญาก็จะไปอยู่ที่สังขารการปรุงแต่ง พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเนี่ยวิญญาณจะไปอยู่ก็อยู่สี่ฐานนี้ สี่กองนี้ ไปอยู่ที่รูปบ้าง ที่เวทนาบ้างอยู่ที่สัญญาบ้างที่สังขารบ้าง อันนี้แหละพระองค์ทรงเห็นว่าเห็นสัจจะแห่งการเกิดดับ เกิดดับของวิญญาณที่มันไปเกาะไปเกาะไปเกาะแล้วก็ดับดับอย่างเงี้ย เมื่อเราเจริญอย่างนี้ปัญญาจะเกิด พระองค์ทรงเรียกว่า เห็นการเกิดดับ นะ ของจิตเห็นการเกิดดับของ กิเลสที่ถูก จิตนี้ ได้ฝึกดีแล้วเนี่ย เราก็จะได้ เอาความเพียรไปเจาะแทงกิเลส เห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป นะเป็นไปอย่างนี้นะ <coughs> เมื่อมัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราจะเห็นยังไงพระเจ้าให้เจริญอานาปานสติ เมื่อเจริญอานาปานสติเราจะเห็นการเกิดการดับ นะการเกิดการดับไม่ต้องมากเอาดับเกิดกับดับที่ลมนี่แหละ เราอยู่กับลมหายใจเข้ายาวนะก็ให้มันรู้ชัดว่าเข้ายาว ออกยาวก็ให้รู้ชัดว่ามันออกยาวเห็นไหม แต่พระองค์ว่าขณะที่เราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นธรรมชาติอันหนึ่งมันจะ รูปดับนามเกิด นะ ในภาษาครูบาอาจารย์ว่ารู้จักรูปจากนามนะ รูปก็คือลมเรานี่แหละหรือกายเรานี่แหละ นามก็คือความรู้สึกนึกคิด จะเป็นสัญญาบ้างสังขารบ้าง หรือเวทนาบ้างมันเป็นนาม มันไปรู้สึกนึกคิดในเรื่องอดีตบ้างอนาคตบ้างนะมันก็คิดเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยละ ยิ่งอยู่ป่ายิ่งอยู่คนเดียวยิ่งคิดดี นะพุทธเจ้าจึงบอกเนี่ยหนามแทงใจ จะอยู่ในห้องในถ้ำในกลางทะเล ก็ไม่สามารถ ปิดกั้นความคิดได้พอคิดมันคิดไปเรื่อยมันจะคิดไปนะ แต่เมื่อเรามีสติอยู่กับลมเราจะเห็นการเกิดของนาม การเกิดของความคิดนี่แหละนั่งนั่งเอ้าคิดแล้วเรื่องสมัยตั้งแต่เป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวผุดขึ้นมาอย่างเงี้ย เรื่องดีไม่ดีไม่รู้ละผุดขึ้นมา จิตก็ไปเกาะเรื่องนั้น ลืมลมแล้วอันเนี้ยพระองค์ทรงตรัสว่ารู้นาม แต่ รูปดับแล้วนะ พอมีสติสัมปชัญญะมาอยู่แล้วครบแล้วเอ้ากลับมากลับมา นามดับนามคือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยหยุดละดับ ก็กลับมารู้ลม เนี่ย อันนี้แหละพระเจ้าทรงตรัสว่าธรรมชาตินี้จะเห็นเมื่อเราปฏิบัติ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกจะเห็น รูปเกิด นามดับรูปดับนามเกิด นามดับรูปเกิด จะสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ เมื่อเห็นอย่างนี้บ่อยๆมันจะเบื่อหน่ายไปเอง โอ้ยมันก็เท่านี้แหละนะ ถ้าไม่อยู่ในอดีตก็อยู่กับปัจจุบันนี่แหละนะ มันก็อย่างนี้แหละพระเจ้าเมื่อ ปัญญาสัมปทาเกิดขึ้นเราจะเห็น การเกิดการดับของนามกับรูปอย่างนี้ นะอันนี้เป็นระดับขั้นปัญญาสัมปทานะ อันก็ขอโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ สาหัสตื่นขึ้นมา วันนี้ก็ 5:48 นาทีนะ อาการไอก็ห่างลงละอาตมานะโยมต้ม ฟ้าทลายโจรบ้างตะคงตะไคร้บ้าง <laughs> ต้มของขมๆมาให้ดื่มนะโยมแม่ต้มมาให้ เริ่มไอห่างลงนะ ถึงเวลามันก็หายเองแหละไม่หายก็ตายนะ <laughs> เอาก็เป็นอย่างนี้ นะพระเจ้าว่าเธออย่าไปกลัวเลยความเจ็บความป่วยความไข้ความตาย เพราะถึงเธอจะกลัวยังไงเธอก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วยต้องไข้อย่างเงี้ย ยิ้มรับอย่างเงี้ย เมื่อเรา <coughs> เข้าใจเหตุอย่างนี้แล้วเราจึงยิ้มรับกับการแก่การเจ็บการตาย กับการป่วยไข้ ไม่ใช่เราป่วยไข้คนเดียวทุกคนที่เกิดมา บนโลกใบนี้ย่อมแก่ย่อมเจ็บย่อมตายย่อมป่วยไข้เหมือนกัน เราทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายร่วมกัน อย่าเบียดเบียนอย่าอิจฉาริษยา อย่ากลั่นแกล้ง <coughs> อย่าผูกโกรธผูกเวรต่อกันเลย ถ้าเป็นอย่างนี้แหละเรามีความสุข ไม่ใช้กายเราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เรานี่แหละชื่อว่าทำให้คนอื่นมีความสุข ขออนุโมทนาขอเจริญพร